That I'm here, I'm here. Come when you want. You know
ปล่อยวางความคิดของคนบนโลกรอบตัวคุณ ปล่อยให้พลังงานแล่นผ่านนิ้วมือของคุณ คุณจำสายตาที่ผู้คนมองคุณได้ไหม มันผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้ว แล้วคุณก็รู้ว่าทุกคนยังอยู่รอบตัวคุณตลอดเวลา มีเพียงโลกและเหตุการณ์รอบตัวคุณที่เปลี่ยนแปลงไป ทุกอย่างเคลื่อนไหว มีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นที่ไม่เคลื่อนไหว เมื่อภาพลวงตาของคุณเริ่มละลายสลายไป และตาของคุณจะเริ่มเปิดมองความจริงชัดเจน พลังทั้งหมดของคุณสงบลง คุณได้ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ หัวใจของคุณเริ่มเต้น และความรักจะเริ่มไหลออกมาจากหัวใจอย่างเปี่ยมล้น คุณสามารถรับรู้ความคิดของต้นไม้ คุณอ่านความหมายของเมฆทุกก้อน คุณรับรู้ว่าโลกทุกข์ทรมานเช่นไร ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกต้องการความรัก และคุณสามารถให้ได้ มิติที่ 5 ความรักไร้เงื่อนไข ที่เกิดจากการรักตนเองอย่างเปี่ยมล้น แล้วกระจายออกรอบข้าง ไม่สนใจว่าใครคือผู้รับ แต่คุณต้องการให้เพียงแค่นั้น
That I'm here, I'm here. Come when you want. You know I always pray, always pray.